ทั่วประเทศครับผม แต่ถ้าทุกคนอยากได้ถุงตัวนี้นะครับ จะต้องสั่งสิบบาทนะฮะสั่งให้บวกไปคือถ้าเก้าร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนี้เรามีถุงแบบนี้นะฮะ ดีเลยย่างเนี่ย มัญญาพร แนน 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 ไอแนนมาไป ย่างไปเบิ้งเห็นไหมละ ไอแนนมาไป ย่างไปเบิ้งเห็นไหมละ บาเตือนไอแนนไหนเนี่ย อันเปิดเน็ตไปแน่น เออจะฟังเน็ตขาดขาดให้หายสั่งแชมพูออร์แกนิกกดลิงก์ที่ปักหมุดไปเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดไปเลย กดลิงก์ที่ปักหมุดไปเลยนะครับผมเห็นไหมฮะทุกคนจ๋า หมุดอย่างนี้นะครับผมทุกคน กดแบบนี้นะครับ นี่ที่เราดูไลฟ์สดอยู่ตอนเห็นไปเหมือน กดแตะตรงนี้เห็นไหมครับเห็นเข็มหมุดที่อยู่ด้านล่างคอมเมนต์ที่จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ Boss Care You ตัวนี้ก็แตะลงไปเลยครับปึ๊บน้ำสามขวดก็ว่าไปอะไรแล้วแอดมินจะรวมยอดแล้วทุกคนวันนี้ส่งของพรุ่งนี้เช้าไม่เกินหนึ่งวันได้รับของนะครับไม่เกินหนึ่งวันได้รับของเนาะที่นะครับรวดเร็วปกติคือเราก็ส่งเร็วอยู่แล้วหนึ่งวันถึงสองวันได้รับของอยู่แล้วนะครับถ้าจัดส่งนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้อง ผมขออนุญาตเปิดโปรโมชั่นแรกเลยนะครับว่าเรามีอะไรบ้างสินค้าวันนี้นะครับผลจริงและเป็นสินค้าที่ยอดขายไม่เคยตกเลยนะแจ้งไป แชมพูออร์แกนิกสามร้อยห้าสิบบาทครับ สามขวดเก้าร้อยห้าสิบบาทอาบน้ำนะครับสามขวดเก้าร้อยห้าสิบบาทหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบบาทซื้อคละกันได้นะฮะแบบนี้ได้ สาธุเด้อ ยายสวยเอ้ยมือนี้ให้ ยอดขายทะลุเป่าด้วยครับ <laughs> มู่หายายแล้ว สามารถซื้อคละกันได้นะครับครีมอาบน้ำสองขวดแชมพูราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทวันนี้ปรับราคาเท่ากันเลยแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับแชมพูตัวนี้นะครับเป็นแชมพูที่ สำหรับทำความสะอาดเส้นผมนะครับปราศจากซิลิโคนผสมสารออร์แกนิกและสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่าสามชนิดมี